แบรนดอน ฟิเกโรหวังยิ่งใหญ่ในปี 2024 โดยล่าสุดนั้นแบรนดอน ฟิเกโรอดีตแชมป์เฉพาะกาลรุ่นเฟเธอร์เวทของ WBC ได้ออกมาเปิดเผยเป้าหมายของเขา คือการกลับมายิ่งใหญ่ในปี 2024 หลังจากที่แบรนดอน ฟิเกโรไม่ได้ขึ้นสังเวียนมานานถึง 14 เดือน สำหรับไฟต์คืนสังเวียนอีกครั้งของเขาจะเกิดขึ้นในวันที่ 4 พฤษภาคมนี้ ตามเวลาในท้องถิ่นที่ทีโมบายอารีนาในลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา โดยเขาจะขึ้นชกกับทางเจสซี่ แม็กดาลิโนซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของศึกสายเลือดเม็กซิกันคาเนโล มุนเกอาในการชิงแชมป์โลก 4 สถาบันหลักในรุ่นซุปเปอร์มิดเดิลเวทสำหรับแบรนดอน ฟิเกโรเขาเป็นนักชกชาวอเมริกัน สถิติการชกของเขาชนะ 24 ครั้ง เขาแพ้ 1 ครั้งเสมอ 1 ครั้ง เขาเอาชนะน็อกไปได้ 18 ครั้ง ฟิเกโรเองเขาเคยคิดว่าไฟต์ต่อไปของเขานั้น เขาต้องการที่จะขึ้นชิงแชมป์โลกกับทางเลวากัสซึ่งเป็นแชมป์โลก WBC ในรุ่นเฟเธอร์เวทคนปัจจุบันนั่นเอง